นี่เลี่ยมตัวนี่59,000ด้วยพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่ครับผมนี่แหละ เอาเดี๋ยวเบิ้งส่วนหนาครับไอ้เห็ดเขานี่แหละเบิ้งเอาหูครับพี่น้องครับบ่ยาวหรอกครับผม ส่วนท้ายนะครับเนาะยิ้มดำๆนี่ครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องนี่มาเอางัวสวยๆนะครับเด้ออยู่นี่ทั้ง งัวสาวน้อยนะครับซึ่งเป็นวัว F1 นะครับพี่น้องครับแล้วก็มีงัวท้องนะครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิเอาออกมาใส่แดดให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับสำหรับพลอยใสฟาร์มนะครับหมูอยู่ในคอกก็มีอีกอยู่เด้อครับพี่น้องก็ที่มีงัวท้องน้ำนะผู้ใดอยากจะได้ก็จังคอยติดตามกันแล้วกันนะครับ พลอยใสฟาร์มอยู่ที่ บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้เดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะเอาอยู่เดินนี่มี4ตัวนะครับพี่น้องครับอยู่ในคอกอีกหลายตัวอยู่ครับผม ก่อนอื่นไปทักทายกับ ทางของ เจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาหลังจากมีมื้อนี้มีมาให้หลายปานนี้ครับ
ประมาณ8โตค่ะ
8ตัวนะครับพี่น้องครับจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เริ่มจากตัวนี้ก็ได้ค่ะ
จากตัวนี้ตัวใหญ่ๆหนาๆนี่ครับพี่น้องครับวัว F1 ตัวนี้นี่เป็นลูกของไอ้พ่อตัวไหนครับนี่
ตัวนี้เป็นลูก CY096 ค่ะ
ลูก CY096 ตัวนี้เนื้อหนังหนาเด้อครับพี่น้องเด้อ CY096 เห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่แหละเบื้องด้านข้างพี่น้อง PSF 168นะครับพี่น้องครับนี่แหละ แข้งขาใหญ่สูงก็จะ130กว่าได้เนาะใจตัวนี้เนาะ
ได้ค่ะ
นี่แหละส่วนไถ่ส่วนจิมครับพี่น้องครับ นี่เด้อผู้ใดกำลังมองหางัวอยู่นะครับพี่น้องครับวัวจด FT เบอร์นะครับพี่น้องครับสายพัฒนานี่แหละ น้อยๆเอา ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ไว้59,000ค่ะ
59,000เด้อครับพี่น้องครับตัวเนื้อหนังหนาเด้อครับเด้อ59,000ตัวนี้พี่น้องครับนี่ อยากจะได้ก็มาต่อรองเอานะครับพี่น้องครับ นี่เด้อเขามาเบิ้งมาเยี่ยมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเลยครับพี่น้องครับ นี่ เอาไปฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผม ครับ
063-734-2326 ค่ะ
ครับ นี่นะครับพี่น้อง มาเบิ้งทางนี่ครับผม เห็นชัดไปครับ นี่เลี่ยมตัวนี่59,000ด้วยพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่ครับผมนี่แหละ เอาเดี๋ยวเบิ้งส่วนหนาครับไอ้เห็ดเขานี่แหละเบิ้งเอาหูครับพี่น้องครับบ่ยาวหรอกครับผม ส่วนท้ายนะครับเนาะยิ้มดำๆนี่ครับ เอาอยู่นี่บ่มีตำหนิหรอกครับพี่น้องครับผู้ใด ราคาในส่วนไอ้ของราคานี่ก็ส่งฟรีภาคอีสานนะครับเนาะ
ค่ะ
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับแล้วก็ติดตามได้ที่พลอยใสฟาร์มนะครับเอาอยากจะไหนมาเอา ตัวต่อไปครับน้องจอยตัวไหนครับ เดี๋ยวแนะนำตัวไหน
ค่ะตัว170ค่ะเบอร์ 170
170 นะครับเนาะเอาตัวทรงดีๆยืนยงๆงามๆนี่ครับพี่น้องครับนี่แหละ170 F1 อันนี้ลูกของพ่อไดครับนี่
ตัวนี้ลูก CY096 ค่ะ
ลูก CY096 หมายเลข170นะครับอายุจักเดือนนะครับจังสิ
ตัวนี้ได้เข้าปีแล้วค่ะ
อันนี้จะเข้าปีเลยนะครับพี่น้องครับเอากระเฮ็ดเขาตีเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็ใบ F เนี่ยก็จะมาที่หลังนะครับได้แน่นอนครับผม นี่เบิ้งส่วนหน้าตัวนี้พี่น้อง เอา นี่ เอาทรงดีๆสวยๆแบบนี้แหละครับ ดูส่วนหน้านะครับเนาะ นี่แหละส่วนท้ายเป็นยังไงพี่น้องครับเบื้องท้ายยางท้ายยืนเบื้องเอาเด้อครับเด้อ มาเลือกมาชมเอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้59,000ค่ะ
59,000เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ้งด้านนี้59,000คือกันนะครับพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับผมนี่แหละ59,000มาใกล้ๆเลยครับนี่ จะพยายามไม่ไทยให้เบิ้งกีบด้วยครับเด้อพี่น้องนี่แหละผู้ใดกำลังมองหางัวสาวหน่อยอยู่ครับมาเลือกมาชมเอาโลดครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับ เบิ้งเรียบนี่เบิ้งมุมกว้างๆครับ59,000ครับผม นี่มาเลือกมาชมเอาเลยตัวนี้เนาะ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นชัดบ่ครับนี่ เอา นี่ รับประกันตำหนิให้เด้อครับอยู่นี่ตัวต่อไปครับ
เอาต้นมากันค่ะ
เอาตัวนี้นะครับเนาะ เอาตัวนี้เป็นงัวลูกของพ่อได้ครับน้องจอยตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเลเด้อครับจักเดือนแล้วครับจังสิ
ตัวนี้ได้8 เดือนค่ะ
วัวอายุ8 เดือนนะครับ F1 หมายเลข 169ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
จะเข้า 8 เดือน อยู่ประมาณ125บวกได้ค่ะ
ประมาณ125บวกไปหา130ช่วงนี้นะครับพี่น้องตัวนี้ลูกของสติงเลนะครับเนาะผู้ใดมักแบบนี้นะครับ นี่มาเลือกมาชมเอาโดดพี่น้อง นี่ ก็จะไทยเห็นเบื้องทุกส่วนนี่แหละครับผม นี่แหละส่วนหน้าหูสันหรือหูยาวเบื้องเอาครับพี่น้องรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเนาะมาเลือกมาชมเอา ตัวนี้จอยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่49,000ค่ะ
49,000ด้วยครับพี่น้องครับราคาเบาๆเนาะ นี่เอาเกษตรกรก็จับต้องได้แหละครับสำหรับมือใหม่ผู้หาจากจะเลี้ยงงัวสวยๆงามๆนะครับ นี่มาเอาโลดพี่น้องครับ เบิ่งทรงนี่เรียบนี่ครับผม49,000เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ การเดินการยางไม่มีปัญหารับประกันตำหนิทุกอย่างส่งให้ด้วยภาคอีสานนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ยังมีอีกหลายเด้อครับเด้ออยู่ทางในคอกเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันครับผู้ใดอยากจะได้งัวท้องอะไรแล้วก็งัวสาวหน่อยแดงๆสวยๆก็มีให้เลือกให้ชมอีกคือกันครับผม นี่นะครับ ต่อไปครับผม กติภาพไปเบิ้งตัว F1 อยู่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ เบอร์167ค่ะ
อันนี้หมายเลข167นะครับพี่น้องครับนี่เบื้องด้านข้างด้านนี้ก็แล้วกันเนาะ เนี่ยเหลี่ยมตัวนี้สี่เหลี่ยมพื้นผ่าเลยแหละครับพี่น้องครับนี่แหละเนื้อหนังก็ได้ ตัวนี้ของไอ้จอยไอ้ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ลูก CY096 ค่ะ
ลูก CY ด้วยครับพี่น้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ประมาณ7เดือนกว่าเขา8 เดือนกันค่ะ
ประมาณ 7 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับนี่ลูก CY096 นะครับส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ125บวกค่ะ
ประมาณ125บวกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งไทยก่อน เอาเนี่ยจิ้มดำๆนะครับเนาะ ตามสไตล์ CY นี่แหละพี่น้องครับ นี่ นี่นะครับเด้อส่วนจิ้มส่วนไทยเป็นเลยครับพี่น้องครับ ทางนี้ลูกนี่ส่วนหน้าคลิปหูดำดีอยู่เด้อครับเด้อขอบหูดำๆบดๆนี่แหละ หน้าตาหน้าอกเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวที่พายางไปเบื้องข้างนี้นะครับเนาะทางคุณออกไปเร็ว เอาวนไปทางผู้ยางทางคุณแหมนี่เลยดิ พี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้มาเลือกมาชมเอาโลดนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่สาวน้อยสวยๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ เอามักตัวใดมาเลือกเอามาชมเอาครับ วันนี้สิพาไปเบิ้งหมูอยู่ในคอกครับพี่น้องครับน่าจะเหลืออีก4ตัวคือกันนี่แหละครับพี่น้องครับไปน้องจอย ไปดูข้างในคอกกันครับพี่น้องครับวันนี้ นี่นะครับเด้อ อยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง นี่ งัวทองในคอกนี่มีตัวครับ
งัวทองนี่มี3 ตัวค่ะ
มี3ตัวนะครับพี่น้องครับ
ค่ะตรวจทองหมดแล้วรับประกันทอง
ตรวจท้องและรับประกันท้องให้แล้วนะครับพี่น้องครับมีงัวทองให้3ตัวจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะว่าเพิ่นจะ ตัวเดียวลุกขึ้นลุกเร็วไปเร็วเอาไปเร็ว นี่เนาะ เอาสิเปิดจากตัวไหนก่อนครับน้องจอย
เปิดตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหามุมถ่ายกันพี่น้อง นี่นะครับเด้อติดงัวสาวนี่ตัวใหญ่ก็ มูเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่สูงใหญ่ขึ้นมาอีก135ได้ครับ ตัวนี้ F1 เช่นกัน ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกเฮอริเคนค่ะ
ลูกของเฮอริเคนนะครับจักเดือนละครับสิ
ตัวนี้ได้10 เดือนกว่าค่ะ
10 เดือนกว่านะครับพี่น้องเอานี่แหละ นี่กล้ามเนื้อครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อผู้ใดมักเนื้อถ่ายได้หลายก็มาเอาตัวนี้แหละครับผม นี่ ดูส่วนหน้านะครับเนาะ นี่ เบิ่งไกลๆเลยครับแล้วก็เบิ่งมุมกว้างๆพี่น้อง ตัวนี้ในจอยบ้าไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่49,000ค่ะ
49,000 เช่นกัน 49,000 นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสำหรับงัว F1 เนาะ นี่เบิ่งแผ่นหลังครับ แผ่นหลังเป็นยังไงถ่ายเป็นยังไงเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางนี้นะครับ นี่ก็ค่อยๆเบิ่งกันไปนะครับเนาะ นะด้านนี้นี่แหละส้นไทยพี่น้องครับเบิ้งเอา เนื้อท้ายเยอะๆเลยตัวนี้เนาะหมายเลข161นะครับพี่น้องครับ F1 49,000นะครับเด้อ ตัวนี้ก็เป็นงวดที่บ่มีตำหนิคือกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้มาเลือกมาชมเอาครับนี่แหละคอขาแข้งขา ลึงเป็นยังไงพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ สวยๆงามๆครับ เอาตัวต่อไปครับน้องจอยไปนี่ 49,000ตัวต่อไปก็สิเป็น
เอาแม่มัม
ตัวนี้มีของเราบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตัวนี้มีเจ้าของเลยพี่น้อง
ตัวนี้ส่งอื่น
แดงๆแบบนี้ นะครับเด้อ ไป แม่นี่ดินบอกหัวท้อง
ค่ะตัวนี้ท้องได้3 เดือนกว่าค่ะ
ท้องได้3 เดือนกว่านะครับท้องกับพอตัวไหนเนาะครับนี่
ไอ้ CY096 ค่ะ
ท้อง CY0963 เดือนกว่าแล้วเด้อพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ มาเลือกมาชมเอาครับนี่อันนี้ นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเบื้องข้างนี้ ตัวนี้ส้นสูงนี่140กว่านะครับพี่น้องครับว่าตัวนี้ท้อง CY096 เอาท้องที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง2ค่ะ
อันนี้เป็นลูกที่2นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละเบิ่งเอากีบเล็บเป็นยังไงครับ
ลูกแหลกงามๆเด้
แม่นบ่
เขาบีแม่นค่ะ
เขาบี้ก็สิเป็นทรงหัวหล่นนี่น้อง <laughs> ลูก
ลูกงามคักเด้
เอาตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้จอยบาไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่52,000ค่ะ
52,000นะครับพี่น้องครับเอาหัวทอง52,000ตัวนี้ต้องบอกว่า มาเบิ่งตัวจริงนี่หนาคอก่อนนะครับตัวบักใหญ่ครับสำหรับว่า52,000ที่เป็นหัวทองซีไว้นี่ครับนี่เด้อนี่ส่วนหน้าหัวสั้นๆนี่พี่น้องหน้ายาวกระโหลกสวยๆหนกๆนี่แหละครับผมนี่เด้ออยาก ได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะนี่ส่วนท้ายนะครับเนาะจิ้มดำๆนี่แหละพี่น้อง อ๋อนี่ ใครอยากจะได้มาเอาเดี๋ยวเถอะอย่างน้ำเบิ้งส่วนท้ายครับเบิ้งให้การก้าวขาให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะนี่แหละไม่มีตำหนิหรอกครับนี่เด้อเบิ้งส่วนท้ายพี่น้อง อ่ะเมาโหลด52,000นี่พี่น้องครับ ต่อรองได้ทุกๆตัวนั่นแหละ นี่ผมก็ตีหัวดีๆครับ
ค่ะน้ำซีหัวค่ะ
สวยๆเลยแหละตัวนี้เอา มาเลือกมาชมเอาครับผม ตัวต่อไปตัวนี้บ่ครับงอท้องคือกันนะครับ
ค่ะตัวนี้ก็ท้อง3เข้า4 เดือน
ท้อง3 เดือนจะเข้า4 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็น งัวบดนะครับบดนะครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้นี่แหละทรงนี่ ไอ้ตัวนี้ท้องพอได้ครับน้องใจ
ตัวนี้ไอ้ KF68 ค่ะ
ท้องกาเลต KF68 นะครับพี่น้องครับความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ140ค่ะ
ประมาณ140นะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ก็มาเอาโหลดพี่น้องครับ นี่เด้อตัวนี้เป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะเนื้อหนังหนานะครับพี่น้องครับนี่แหละย่นย่นยุ่ยๆหนังข้อนี่เบิ่งเอานะครับเนาะ ข้อขานี่กำไรดำทั้งสี่ขาจิ้มดำดีนะครับตัวนี้ เอาหางกะถือว่าใหญ่เลยแหละพี่น้อง เอา นี่มาเบิ่งเอา ตัวนี้ไอ้จอยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่55,000ค่ะ
55,000เด้อครับพี่น้องเด้อเอาเราจะไล่สิผ้าเบื้องส่วนไทยเบื้องส่วนจิ๋มนะครับพี่น้องครับ55,000นี่ส่วนไทยนะครับเนาะ นี่เบื้องเอาพี่น้องครับ 55,000อันนี้ตัวเนื้อหนังหนาเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาโลด แข้งขากำไรดำกะบ่มีตำหนิคือกันนะครับเนาะ
บ่ค่ะ
นี่พี่น้องพ่วงหางเป็นยังไงเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง แผ่นหลังใหญ่ๆท้ายใหญ่ๆเลยรับประกันทองชัวร์ๆนะครับเด้อตัวนี้ เอา เห็นชัดป่ะครับพี่น้องครับ ต่อไปครับน้องจอยวันนี้ ต่อไปตัวใหญ่ไอ้ขึ้นมาอีกนะครับเด้อโครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนาะตัวนี้เป็นงัวน่าจะเป็นท้องแรกนะครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นวัวท้องแรกนะครับเด้อนี่ ผู้ใดเห็นตัวนี้ว่าท่านชัดครับพี่น้องครับ มาเลือกมาชมเอา นี่แหละ ต่อไปครับพี่น้องนี่กติภาพไปเบิ้งวัวสาวตัวนี้นะครับเนาะ อันนี้นะครับเด้อ วัวสาวตัวนี้นะครับพี่น้อง ขานั่นก็ได้ดอก นี่
จ้ะ
สูงไว้140กว่านะครับพี่น้องตัวนี้ หันดูว่าวันมาครั้งนี้
มาลูกมา
หันดูว่าเร็วเร็วเร็วมาทางนี้เห็นจะชัด นี่นะครับพี่น้องตัวนี้ลำตัวยาวด้วยครับเด้อเอาเบิ้งส้นท้ายมุมนี้ก่อนเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ทองก็พอได้ครับใจ
ตัวนี้ท้องไอ้ล็อกกี้ค่ะ
ท้องร็อกกี้ YZ 10/1นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้งวใหญ่ๆแข้งขายาวๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละเอามาเลือกมาชมเอาเดี๋ยวจะให้เบิ้งส่วนหน้าด้วยครับเด้อ นี่ ดูส่วนหน้าเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เห็นใกล้ๆกับเขากับพิจารณาเอาครับพี่น้องครับนี่แหละสวยๆสดๆแบบนี้นะครับเนาะเบิ้งเอาตามที่ท้ายให้เบิ้งนี่แหละพี่น้อง ท้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องได้2 เดือนกว่าค่ะตรวจท้องแล้ว
อันนี้ตรวจท้องแล้วนะครับเด้อ3ตัวที่ว่าท้องนี่คือตรวจท้องให้แล้ว
ตรวจทุกโตค่ะ
ตรวจทุกตัวนะครับเนาะ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับใจ
ตัวนี้ไอ้55,000ค่ะ
55,000นะครับพี่น้องตัวนี้ตัวสูงใหญ่กว่าหมู่เด้อครับพี่น้องครับสำหรับงัวท้องพี่น้องเอา เบิ่งนมนะครับเนาะ นี่ เราพี่น้องเห็นป่ะครับผมนี่แหละ อยากจะได้มาเอาเลยนะครับเนาะ กับบ่มีตำหนินะครับน้องจอยตัวนี้
บ่ค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับเด้อเอาพี่น้องครับท้อง3ตัวนี่แหละผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ้งกีบเล็บนะครับ เบิ้งเอากันชัดๆนี่แหละพี่น้องครับ นี่ลึงเป็นอย่างไรก็ให้พี่น้องเบิ้งเอาเด้อเนื้อหนังอยู่บ่อยู่ย่นบ่ย่นครับผม นี่อยากจะได้ตัวใดเมื่อเลือกเอาครับมีท้องให้อยู่3ตัวครับแล้วก็งัวสาวกับถือว่าแดงๆสวยๆงามๆทั้งนั้นแล้วก็ราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับสำหรับพลอยใสฟาร์มครับเอา มากลับมาเบื้องหน้าคอครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางอำเภอบอระบือนะครับเนาะแวะเข้ามาเบื้องหน่อยพี่น้องงัวอยู่นี่มีให้เลือกหลายมีเป็นเกือครับผม นี่ เอากับตัวแดงคุณนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับกะขอจบขอพ่อไว้แค่นี้นะครับกะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมจะในคลิปนี้กะขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับจอย
สวัสดีค่ะ